3 ดาว
นะครับมื้อนี้เบิ่งไฟ
2 2 2บ่จาก 200 200
ขนาดท่อ 2บันบก
ตอนนี้หนุ่มลีโอของจำอยู่นะครับ
อำนาจ
เอาเพชรหาศอกแม่นบ่ถ้าเป็นเพชรหาศอกก่อน
อาจารย์ ครับผม 335หนุ่มลีโอ
เพชร5 ศอก80 90ขอให้โชคดีครับเพชร5 ศอก1 2 3ปล่อย
บังแรกหรือบังสองอาจารย์ มีสองบังเลยครับ อาจารย์
บังสองครับเพชร 5 ศอกสอง
บังสองว่าบังสองโอเค
โอ้มันสิโล
บังสองบังสองซอยโจ โดนนมจุ๊บจุ๊บ ได้ดิ ดูดนมจุ๊บจุ๊บได้ถ้าได้ดิ
ครับรุ่นเวลาสิได้จักวิ มื้อนี้ฟ้าบ่เปิดเลย ฟ้าแลฟ้าดำอยู่มื้อนี้
บั้งไฟยอดจะ อ่อนนิดหนึ่ง แต่ว่าไฟดับควันดับก็เริ่มแฝงตัวได้ครับ เอียงหัวนิดๆนะครับใส่วิธีวนครับผม
เอา ว่ามัน
ใส่วิธีวน
สว่าง
รอบตัวเร็วนี่แหละครับ เนื่องจากเป็นบั้งไฟมาตรฐานสูงครับ ก็ต้อง รอเบิ่งครับ ว่าสิได้น้อยได้หลาย อยู่กับความเบา
เป็นจังไดมันคือยิ้มมุยๆมาน่ะ
ความเบากับซ้ำเก่าครับ
ทั้งยิ้มทั้งส่ายหัวน่ะมื้อนี้ ฮะ
ไม่ใช่ว่าไรไม่ใช่ขอกินทือราคาเอาโหลดเท่าห้านี่
กันไปก่อนแล้วครับ
กินแล้วทั้งไรกินทั้งยัง
<laughs> โอ้ย
นะ315
315เป่าหันนี่
315อาจารย์
แม่นครับ 315
เพชร 5 ศอก
ซุปเปอร์เจ๋ง2
ราคา250เบอร์เดียวครับ
250
ขอให้โชคดีครับซุปเปอร์เจ๋ง2
250 ได้เดียว
1 2 3ปล่อย
โอ้ยมาไปทางนั้นเนาะบ้านนี้เนาะ พอสร้างคัดได้ก็คัดเด้อพอสร้างเอ้ย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกยับปูเพิ่นบ่นี่ดอกปูบ้านเฮาเนาะพอสร้างก็คัดได้ก็คัดลงเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ
เด้อยอดจากอ่อนจังน้อยครับบุกไฟ อ่อนยอด โค้งโตลงมาครับ ยังปล่อยควันลงมา ตัดหัวไฟออกไป
เพิ่นถืกใจเพิ่น เพิ่นได้ดมควันบั้งไฟ
ว่ามันโค้งมาไกล
แนวเพิ่นมัก
ตำแหน่งของหางอยู่
จากพื้นดำมาสิเป็น
ครับบางวันได้215 วิ
215ซุปเปอร์เจ๋งบ่อาจารย์
แม่นครับ
ซุปเปอร์เจ๋ง2
ผู้เก่ง 90 95
สอสกุลวงศ์
ครับ ป่าดำ
สาธุอย่าให้ตกในบ้านเด้อกันมีไฟ
ข้ามครับไปตกไกลครับไฟไปไกล
เป็นรอง
แล้วครับป่าดำ
สาธุเด้อปู่เด้อ
ครับ120 คะแนน
120ใส่
รถให้ใหญ่ น้อยร้อยลีลา
เท่าไหร่ของอาจารย์
265
265อาจารย์
265สายเดียว
265ขอให้โชคดีครับเพียวน้อยร้อยลีลา1 2 3 ปล่อย
หัวแรกนี่ไปได้ดีครับ แต่ว่าหอดยอดนี่ไปหยุดอยู่กับหม่องเลย เอาซองดีๆเด้อเป็นคนแบบนี้ น่าจะเป็นตัดฟากครับผมเพราะว่ามันกระตุกอย่างแห้ง ตัดฟากแล้ว ใส่หัวไหลครับตัดฟากแล้วอยู่ด้านขวาของคนก้นยอด ไหลแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่หัวครับผม ว่า ไฟค่อนข้างแห้งครับ
รักอยู่หัวมันว่า เป็นอะไรนั่น
ก็เลยตัดหัวไฟออกไป
ติดบ่
นั่งครับมองหางนะครับ ไม่ไหวครับหนักเลยหนักเลย
เด้อทาง
250พอเจริญ เป็นบั้งไฟติดฐานนะท่านนะ
อาจารย์ ถ้าเมียน้อยลีลานี่เท่าไหร่
150
เมียน้อยร้อยลีลานี่บ่
พอจะเรือนะครับตัวออกนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ตัวละไหลลึกเลยนะครับสำหรับพอเจริญ แหลมเลยนะครับพอเจริญ
ไหลเลยไหลเลย
แล้วเอลี่ อ๋อ
เอาไปซะ
ไปทางเขาอ่อนหลอด ดับเลยนะครับพอเจริญ
ใส่บุ
4 ปี 5 ปีล่ะบ่มีบอกไว้แค่
10 คะแนน
60คะแนน
ของคนไกลบ้าน ขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับ
โอเค ขอโทษครับอาจารย์ขอโทษ มันมองเผินไป ปีสองคนไกลบ้านอาจารย์
การเดินทางกับโตเทพช่วงขยอดกับข้อกระตุกเป็นเกลียวรุนแรงนะครับ ต้องรอเบิ้งแล้วนะครับช่วงกระตุกนะครับมีผลบอกับ B2 คนไกลบ้านนะครับ รอเช็คให้มันถนัดทนีให้มันชัดเจนนะครับ B2 คนไกลบ้าน รอช่วงกระตุกนั้นรุนแรงนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ B2 คนไกลบ้านช่วงกระตุกรุนแรงนะครับเอ็นไทยหางขาดครับเหลือ เครื่องเดียวนะครับเวลายุตินะครับหางขาดเรียบร้อยนะครับ
อากาศเรียบร้อยครับ
B2 คนไกลบ้าน นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงเวลาที่หางขาดนะครับ60 คะแนนนะครับ B2 คนไกลบ้านนะครับ
60 คะแนน 60 คะแนน
คน
ไฟกับไปอีกได้เด้อนะครับมันการดันไฟตกไฟกินได้
เอาครับ คลิปนี้ก็จบไปตอนนี้แล้วกัน
ดันไฟกับไปอีกนะครับ
แล้ว คลิปหน้าครับ ไปเบิ่งใหม่ครับ